เลยกันเลยกัน เอาเลย
เออยืนไม่เอาเว้ย
โอ้ไอ้เชี่ย
ทำยืนอยู่เฉยๆมองฟ้าแล้วก็กระโดดขึ้น
แล้ว แบบนี้นะ
เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะ
เอายัง
หนึ่งอันเดียวแอคหนึ่งนะยืนมองแล้วก็ย่อตัวแล้วก็พุ่ง
เออเอาวะ
เอาเอามา
The Matrix The Matrix
หนึ่งสองเอาพร้อมไป เอ้ยช้าๆหน่อยดิ
เอา
มองก่อนแล้วก็ฮึบแล้วก็ไปเลยปึ้ม
เอา
ให้มันเหมือนมีชาร์จหน่อยดิหนึ่งสองไป ลดลดลด
เฮ้ยมาเก่งแบบงี้ก่อนขึ้นไปหน่อยดิ
เออ
เอาแล้วเดี๋ยวมึงไปทำเบอร์
เฮ้ย
ตอนลงด้วยเอาตอนลงด้วย
เก่งหน่อยดิเก่งเก่งเก่งพลังก่อนขึ้นเหมือนแรงส่ง
เอาละ เอายัง
เอา
มันลงยังไงวะมันลงยังไงวะ อย่างนี้เหรอ
เออแล้วก็ก้มอ่ะย่อลงไป
ยังไง
ม้วนม้วนหน้าม้วนหน้า
อย่างนี้เหรอ
เออ
เอาปะ
หนึ่งสอง กระโดดก็กระโดดลงมาเออ
เอายัง
เฮ้ยนิ่งๆดิ
<laughs> โคตรเกลียดเลย
เอาเอาไป ถ่ายวิดีโอเลยก็ค่อยแคปอ่ะ ต้องถ่าย
เอา
เอานะ
อืม
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยหลุดกรอบถอยไปหน่อย
เอายัง
เต้นเต้นเต้นมาเต้นไหมมาเต้นไหม
เออโดด
เอากากบาทนะกากบาทนะ
ล่วงลงมา
ฮะ เอายัง
เอาดิเนี่ย เรื่อยๆเนี่ย แจมแจมแจม เปลี่ยนดิ